สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยังคงยืนหยัดทำหน้าที่เสมือนเสาหลักของเด็กด้อยโอกาส ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาและการฝึกอาชีพ เพื่อเติบโตเป็นคนดีของสังคม
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ประสบภัยธรรมชาติและอยู่ในสภาวะยากลำบากให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาและการดำรงชีวิตที่ดีภายใต้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนที่เข้าเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จะได้รับการดูแลทั้งในด้านที่พักอาหารเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนและการฝึกอาชีพ บางแห่งยังมีการเรียนสายอาชีพควบคู่กับสายสามัญเช่นการเกษตรงานช่างหัตถกรรมหรือการท่องเที่ยวเพื่อให้นักเรียนมีทักษะประกอบอาชีพเมื่อจบการศึกษา ปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบเจ็ด โรงเรียนและมีโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนอีก แปด โรงเรียนรวม เจ็ดสิบห้า โรงเรียนในทุกภูมิภาคของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่องให้แก่นักเรียนเรียนดีที่จบการศึกษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เด็กกำพร้าที่บิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากสาธารณภัยให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาสูงสุดตามความสามารถโดยได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากสถานศึกษาต่างๆในทุกครั้งที่องคมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพื่อติดตามการดำเนินงานองคมนตรีจะพูดคุยกับครูและนักเรียนอย่างใกล้ชิดรับฟังปัญหาและตรวจเยี่ยมสภาพความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นหอพักห้องเรียนโรงอาหารหรือศูนย์ฝึกอาชีพพร้อมทั้งมอบแนวทางพัฒนาและให้กำลังใจในการทำงาน และที่สำคัญ องคมนตรียังน้อมนำพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาถ่ายทอดแก่ผู้บริหาร อาจารย์ และนักเรียน อาทิการเน้นย้ำให้เด็กๆ รักษาความขยัน ซื่อสัตย์ และกตัญญู รวมถึงการปลูกฝังความรู้คู่คุณธรรม การเยี่ยมขององคมนตรีเป็นเสมือนความห่วงใยจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน โดยเฉพาะเด็กๆที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเป็นกำลังสำคัญของชาติ ในยุคที่โลกเปลี่ยนไป เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่หลายสิ่ง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยังคงยืนหยัดทำหน้าที่เสมือนเสาหลักของเด็กด้อยโอกาส เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับเยาวชนเหล่านี้ ความสำเร็จของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้สำเร็จการศึกษา แต่อยู่ที่การสร้างคนดีคืนสู่สังคม เมื่อจบมาแล้วหลายคน เป็นครู พยาบาล ทหาร ตำรวจ และแรงงานฝีมือที่กลับไปพัฒนาชุมชนของตนเอง สมดังชื่อ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มีความหมายว่า พระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ